จริงๆการสร้างตัวตนเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น YouTube ในเพจต่างๆเขาจะตัดคลิปใช่ไหม นั่นแหละหน้าที่ของเราค่ะที่เราต้องทำทุกคนแต่ครูจะไม่พูดอะไรเยอะแล้วอ่ะ ครูอัดคลิปอ่ะนะตั้งใจอัดคลิปแล้วก็นะเน็ตมันก็ดับไปด้วยล่ะ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ครูพาท่องคาถาปู่ท้าวเวสสุวรรณครูสวดมาก่อนหน้านี้ละ สิ่งที่ครูต้องทำคือนั่งสมาธินะเพราะ เวลาจิตวิญญาณของปู่มาอยู่กับเราอ่ะ มันแรงนะทุกคนสำหรับครูรู้สึกได้เลย ท่านจะสามารถเหมือน ไปสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาช่วยเราได้อย่างง่ายดายอ่ะทุกคน คนที่สวดมนต์นะ หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ พอขอพรปุ๊บไม่มีท่านไม่ให้หรอก จริงไหมนะคะทุกคน ดูสิอะไรติดฟันเนาะ ขอให้คลิปนี้อาจจำเน็ตได้ไหมอ่ะ เราเราขี้เกียจพูดแล้ว เราพูดจนหมดแล้วอ่ะแล้วเราพาอธิษฐานจิตด้วยล่ะทุกคนจนต้องมานั่งสมาธิปล่อยวางแล้วอ่ะ เดี๋ยวดูดูคลิปก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะ ครูเอาง่ายๆแล้ววันนี้เราคิดลบเราบ่นเราบ่นเราด่าอยู่ ให้อธิษฐานแบบนี้ ให้เราขอบคุณบอกรักตัวเองก่อนขอโทษตัวเองก่อนขอบคุณบอกรักตัวเองก่อน แล้วโปรแกรมจิตตัวเองค่ะ มากกว่ายี่สิบเอ็ดอย่าง หรือเขียนใส่ กระดาษก็ได้ ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ในความดีความสามารถ ของตัวเองนะคะที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณตัวเองที่ยังมีลมหายใจขอบคุณที่มีสมองมีปากนะเราจะพูดแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆช่วยเหลือผู้คน ตอนนี้เราจะดูแลตัวเองให้ มีความสุข